ผู้ชนะสามารถตัดได้มากกว่าหนึ่งคน
ทำไมคะ
น้องเอมมี่ไม่ใช่ Final Walk ก็จากที่น้องเอมมี่พูดในห้องอะค่ะ
มาริยาก็เลยเลือกที่จะไม่ให้โอกาสน้อง ได้กลับมา
ไม่มีเวลาแล้วค่ะ เรามีแค่แปด episode เราต้องเริ่มคัดกันแล้วอะขอเหลือแค่เด็กที่เก่งๆ เท่านั้น
คุณไม่รู้ว่าเด็กของแพนทำอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นคุณไม่มีสิทธิ์มาตัดสิน เอาเด็กแพนออกในการบอกว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณมี Final Walk อยู่แล้ว
แล้วมาเรียคิดว่าลูกของมาเรียเก่งทั้งหมด
เท่าที่ดูก็ไม่เห็นเลยสักคนนะคะ ไม่รู้มาริยามองใครเป็น Final Walk หรือเปล่า
มั่นขนาดนั้นเลยเหรอ So you're not gonna cut any of them out?
No.
I will.
โอเค ก็ขอให้พี่แพนชนะละกันค่ะ
คราวก่อนเธอก็ทำแบบนี้ทีนึงแล้วนะ
แน่นอนค่ะ มันจะได้คู่ควรกับการตัดด้วย
โอเค
ไปขอบคุณค่ะ
Shall we?